อีกไม่กี่วันนี้นะครับ ดาวพุธ ก็จะเข้าไปเสริมทัพนะครับ ย้ายราศีไปเสริมทัพกับดาวศุกร์และดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ซึ่งดาวพุธดวงนี้ นะครับให้คุณ นะครับไม่ธรรมดากับสองลัคนาราศีตรงนี้ หนึ่งคือชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธที่จะย้ายเข้าไปเสริมทัพตรงนี้ในวันที่ 7 ธันวาคม เป็นการย้ายของดาวพุธที่ไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำแล้วก็ไปอยู่กับดาวศุกร์ นะครับลัคนาราศีพิจิก ดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภหรือว่าเจ้าเรือนลาภะด้วย แน่นอนที่สุดครับน่าจะมีข่าวดีหรือมีอะไรดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะใครที่หมุนเงินมีความรู้สึกว่าการเงินไม่ค่อยแน่นอนเลย มีความรู้สึกถึงรายจ่ายที่เยอะมีความรู้สึกถึง การไม่ค่อยได้รับโชคดีเท่าไหร่ ดาวพุธก็จะนำมาซึ่งลาภผลการเงินที่ดีแล้วก็พุธก็ไปทับกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำด้วยแล้วก็อยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยนะครับ อีกลัคนาราศีหนึ่งนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธที่ขยับย้ายตรงนี้ไปเล็งกับลัคนาราศีพฤษภไปร่วมอยู่กับดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพฤษภศุกร์กับพุธเป็นคู่ธาตุน้ำ ทำให้การเจรจาต่างๆของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น มันลื่นไหลดีมากยิ่งขึ้น ขยายความก็คือ จะติดต่อเจรจาอะไรใดๆที่ใช้คำพูดในการสื่อสารปิดการขาย นะครับเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าอะไรก็ตามที่มันต้องใช้การคอนแทคติดต่อโดยการพูดคุยเยอะๆมักจะสำเร็จนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภ ใครที่ทำงานที่พบกับลูกค้าโดยตรงไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพใด ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ง่าย นะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย กับพฤษภเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันอย่างชาวลัคนาราศีพิจิกนอกจากดาวพุธซึ่งเป็นดาวลาภมาทับลัคนาแล้วคุณยังมีดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นมหาอุดอีก อยู่ในเรือนสุภะอีกก็ทำให้มีความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองมากยิ่งขึ้น ถ้าซินแสหมิงย้อนหลังกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ต้องเอาไกลมากหรอกสักประมาณ1เดือน2เดือน ชาวลัคนาราศีพิจิกกับชาวลัคนาราศีพฤษภจริงๆเน้นที่พิจิกมากกว่าการเงินไม่ค่อยดีหรอก นะครับติดติดขัดขัดบางทีก็ชักหน้าไม่ค่อยถึงหลัง บางทีก็ติดต่ออะไรก็ต้องรอมีความอึดอัดล่าช้าไปหมด นะครับเนี่ยซินแสหมิงก็มาตอบคำถามให้เพราะว่าสองลัคนานี้เป็นสองลัคนาที่ถามเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องนี้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะก็มาไขคำตอบให้ฟังกันชัดๆเลยนะครับกับ2ลัคนาราศีย้ำนะ ก็คือลัคนาราศีพิจิกแล้วก็ลัคนาราศีพฤษภนะครับขอให้โชคดีนะคิดสิ่งใดประการใดสำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ